คอมเมนต์อาเซียน หลังได้ทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี สวัสดีครับพบกับจันบอยชาแนล สำหรับข่าวสารวันนี้ก็จะพาไปดูการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีในนัดสุดท้าย โดยในกลุ่ม C ไทยของเราเจ๊ากับมาเลเซียไป 1-1 โดยก่อนที่จะเริ่มเกมทั้งมาเลเซียและไทยต่างก็มี 6 แต้มและถือว่าเข้ารอบไปด้วยกันแล้วทั้งคู่ เกมนัดส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็เป็นการตัดสินว่าใครจะได้เข้าไปเป็นอันดับที่ 1 ซึ่งมันมีผลมากสำหรับรอบรองชนะเลิศ เพราะอันดับ 2 จะต้องไปเจอกับทางออสเตรเลีย โดยที่ต้องบอกว่างานหนักแน่นอน โดยรายชื่อ 11 ตัวจริงของไทยเราก็จะมีกิติพงษ์บุญมาก ที่เป็นกัปตันทีมและผู้รักษาประตู พิคเนต เลาหะวิวัฒน์ เจษพัฒน์ ควรถนอม สิงหามาละสะ ระพีพัฒน์ ผัดไทยสงฆ์ ธนาวุฒิโพชัย แคลนธนาดอนไรอัน ธนกฤษ โชติเมืองปัก ปิยวัฒน์ เปรตา ภควัฒน์ แต่งอักษร และพงศกร สังขโสภา โดยเกมเริ่มขึ้นได้ไม่นาน ไทยก็มาได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็ว ในนาทีที่ 5 จากลูกยิงของแคลนธนาดอนไรอัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าแนวรับของมาเลเซียนั้นพลาด และต้องเป็นฝ่ายตามหลังไทยไปในครึ่งแรก ด้วยสกอร์ 1-0 ในครึ่งหลังไทยมีการเปลี่ยนตัว โดยส่งณัฐประคันธ์ พรหมทองมี และจิรพงษ์ พึ่งวีรพงษ์ ลงมาแทนธนกฤษ โชติเมืองปัก และพงศกร สังขโสภา ซึ่งถ้าจบในสกอร์นี้ ไทยเราจะได้เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม แต่เริ่มครึ่งหลังมาไม่นาน มาเลเซียก็มาตามตีเสมอได้จากจุดโทษ เกมนี้ทั้งสองทีมก็มีลูกผิดพลาดจนเกือบแพ้กันอยู่บ่อยๆ แต่เกมรุกก็ยังไม่เฉียบคมไปกว่ากัน ก็เลยแบ่งแต้มกันไปทีมละ1แต้ม ส่งผลให้ทำให้มีแต้มเท่ากันที่ 7 คะแนน แต่ทางมาเลเซียนั้นมีผลต่างประตูมากกว่า ทำให้เป็นแชมป์กลุ่มไป ส่วนไทยจบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม ที่มีคะแนนมากที่สุดจาก 3 กลุ่ม จึงได้เข้าไปเป็นทีมสุดท้าย โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันพบกับทีมชาติออสเตรเลีย ในวันที่ 27 กรกฎาคม เวลา 15 นาฬิกา และมาเลเซียจะพบกับทีมอินโดนีเซีย จากผลการแข่งขันในนัดนี้ทำให้ได้ 4 ทีมเข้าไปพบกันในรอบรองชนะเลิศ จันบอยจะพาไปส่องดูว่าเราชาวอาเซียนเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง โดยเม้นแรกมาจากมาเลเซีย โดยเขาบอกว่า โอ้พระเจ้า มาเลเซียจะเจอกับทีมแชมป์โลก เม้นต่อมาบอกว่า มาเลเซียจะต้องเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน เม้นต่อมาจากอินโดนีเซียบอกว่า การเจอกันที่รอคอยมานานระหว่างสองประเทศ ก็ดูเหมือนว่าแฟนบอลระหว่างอินโดนีเซียและมาเลเซีย จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน โดยคอมเมนต์ต่อมาแอบมาแซวเวียดนามเบาๆว่าเวียดนามร้องไห้แล้ว เพราะว่าเวียดนามนั้นมีคะแนนเป็นอันดับที่2ของกลุ่ม แต่ก็ต้องตกรอบเพราะไทยที่เราเป็นที่2ของอีกกลุ่ม มีคะแนนมากกว่า คอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซีย บอกว่าเวียดนามอยู่ไหน มีใครเห็นบ้าง เวียดนาม เวียดนาม ก็ดูเหมือนว่าเวียดนามนั้นจะมีศัตรูอยู่เต็มไปหมดจริงๆ โดยคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียบอกว่า มาเลเซียนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งสำหรับ U19 แต่สกอร์นัดต่อไปคือมาเลเซีย 0 อินโดนีเซีย 7 คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามจะต้องจัดการแข่งขันของตัวเอง และเชิญบรูไน ลาว และติมอร์เลสเตมาเป็นแชมป์ เม้นต่อมามาจากคนไทย ชาวเขมรมักถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ไม่เคยพัฒนาทักษะในการเล่นฟุตบอลเลย ก็เลยมีชาวกัมพูชาเข้ามาเม้นว่าประเทศไทยก็ทำได้แค่ที่2 แต่ก็ต่อจากนั้นก็เลยมีคนเข้ามาตอบว่า ส่วนกัมพูชาไม่สามารถเข้ารอบได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอีกนิดเดียวเวียดนามสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามบอกว่า ไม่มีใครสามารถอยู่บนจุดสูงสุดได้ตลอดไป เวียดนามจะกลับมาพร้อมกับอีกเวอร์ชั่น คอมเมนต์ต่อมามาจากกัมพูชาบ้าง บอกว่าเวียดนามกัมพูชาเพื่อนกันหมื่นปีตลอดไป คอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียบอกว่า ในนัดชิงชนะเลิศไทยจะเจอกับอินโดนีเซียแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาจากมาเลเซีย บอกว่านัดชิงไทยจะมาเจอกับมาเลเซียอีกครั้ง เพราะทั้งสองทีมแข็งแกร่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์ คอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซีย บอกว่า คำทำนายของฉัน อินโด 2 มาเล 1 คอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียโดยบอกว่า จากคำทำนายของฉัน อินโดจะชนะมาเล2-1 และออสซี่จะชนะไทย8-0 ก็เลยมีคนไทยเข้าไปตอบว่าฝันไปเถอะเพื่อน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า 4 ทีมแข็งแกร่งแห่งอาเซียน หวังว่ามาเลจะคงสถานะแชมป์ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน คอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศไทยบอกว่า ผมคิดว่าไทยคงไปไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศ ปีนี้ทีมเราอ่อนแอมาก คอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นของคนไทยนะครับ โดยบอกว่า ในวินรัมจะผ่านออสได้หรือ คือในทีม U19 ของไทยเราก็มีข้อครหาว่ามีนักเตะจากบุรีรัมย์เต็มไปหมด แล้วทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก แฟนๆก็เลยบ่นเลยแซะว่าเป็นทีมเด็กเส้นอะไรประมาณนี้นะครับ โดยจากคอมเมนต์ที่อ่านมาดูจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการแข่งขันในนัดไทยมาเลเซียสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แฟนบอลจะเข้ามาด่ามาแซะกันมากกว่า โดยเฉพาะแฟนบอลของมาเลเซียและอินโดนีเซียที่เข้ามาขิงกันเอง ส่วนเวียดนามในฐานะตัวตึงอาเซียน ก็โดนแซวเรื่องตกรอบแรกไปไม่น้อยเหมือนกัน ส่วนไทยเราก็ไม่ค่อยโดนอะไรเท่าไหร่ และก็ไม่ค่อยมีคอมเมนต์ชาวไทยมากนัก ก็นี่แหละครับ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนในโลกโซเชียล ต่างไม่มีใครยอมใครจริงๆ รอบนี้ทีข้ารอบหน้าเอ็งยาโวย ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ถือเป็นสีสันของวงการกีฬา เอาเป็นว่าแฟนบอลชาวไทยอย่างเราก็ขอให้กำลังใจทีมรัก U19 ให้เอาชนะออสเตรเลียเพื่อผ่านเข้ารอบชิงให้ได้ แม้จะรู้ว่าไม่ใช่งานที่ง่าย แต่ในเมื่อลงสนามแล้ว นักฟุตบอลก็ต้องทำเต็มที่ แฟนบอลก็คอยเชียร์สุดใจ สำหรับคอมเมนต์ทั้งหมดที่เอามาอ่านนั้น จารย์บอยไม่ได้เสริมแต่งใส่ไข่แต่อย่างใดนะครับ อย่าเข้าใจผิด และคลิปนี้จารย์บอยก็มีข่าวสารมาเล่าประมาณนี้ ยังไงช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ช่องจารย์บอยชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ